รอบ แปด ทีมสุดท้าย มันไม่ใช่แค่เกมทีมปะทะทีม แต่นี่คือ The แบกปะทะ The แบก ผู้หญิง แปด คนที่ทั้งประเทศฝากความหวังไว้บนบ่าของพวกเธอ คืนนี้เราจะพาคุณไปดูว่า ใครคือตัวแบกของแต่ละทีม ตัวเลขบอกอะไรเรา และคู่ประกบแบบนี้จะชี้ชะตาเส้นทางสู่แชมป์ยังไงในรอบนี้ ตารางแข่งรอบควอเตอร์ไฟนอลตามเวลาไทย วันพุธที่ สาม กันยายน เวลา ห้าโมงเย็น เนเธอร์แลนด์พบญี่ปุ่น สองทุ่มครึ่ง อิตาลี พบโปแลนด์ วันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน เวลา ห้าโมงเย็น บราซิล พบฝรั่งเศส สองทุ่มครึ่ง สหรัฐอเมริกา พบตุรกี และเวลาที่เราพูดถึงคำว่า The แบก เราไม่ได้พูดลอยๆ นะคะ เราอ้างอิงจากสถิติ Best Scorers จำนวนแต้มรวมตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์จนถึงก่อนรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทั้ง Attack Block และ Serve ตัวเลขพวกนี้แหละที่จะทำให้เราเห็นว่าแต่ละทีมใช้อาวุธโจมตีแบบไหน และพึ่งพาใครมากที่สุด
เริ่มกันที่ฝรั่งเศส เฮเลนา คาซาวทำไปแล้ว แปดสิบเก้า คะแนน แบ่งเป็นการโจมตี เจ็ดสิบแปด คะแนน บล็อก เจ็ด คะแนน และเสิร์ฟ สี่ คะแนน ชัดเจนเลยว่าเธอคือ scorer ตัวจริงของระบบทีมนี้ และยังมีอิมานิดาเย่ที่เก็บไปแล้ว แปดสิบ คะแนน แบ่งเป็นการโจมตี หกสิบสี่ คะแนน บล็อก หก คะแนน และเสิร์ฟถึง สิบ คะแนน กลายเป็นเดอะแบกหมายเลข สอง ที่อันตรายจากเสิร์ฟอย่างยิ่ง สอง คนนี้คือดูโอเดอะแบกของฝรั่งเศสที่ทีมต้องฝากความหวังไว้เต็มๆ อิตาลี เปาล่า เอโกนูทำไปแล้ว เจ็ดสิบหก คะแนน โจมตี ห้าสิบเก้า คะแนน บล็อก สิบสอง คะแนน และเสิร์ฟอีก ห้า คะแนน เธอไม่ใช่แค่ scorer จอมพลัง แต่ยังสร้างมิติเกมบล็อกได้สูงกว่าที่ใครคาด ถือเป็น opposite พลังเต็มที่รุกครบ บล็อกครบ โปแลนด์ มาดาเลนา ซิสยาเก็บไปแล้ว เจ็ดสิบหก คะแนน จากการโจมตี หกสิบสี่ คะแนน บล็อก สิบสอง คะแนน และไม่มีแต้มจากเสิร์ฟเลย แสดงสไตล์ชัดเจน เป็นสายหนักแน่นที่เน้นบอลสูงตบทะลุบล็อก ญี่ปุ่น มายุ อิชิกาวะ ทำไปแล้ว เจ็ดสิบสาม คะแนน จากการโจมตี หกสิบห้า คะแนน บล็อก สาม คะแนน และเสิร์ฟอีก ห้า คะแนน เธอคือแกนหลักเกมรุกในระบบสปีดบอล เป็นตัวเร่งสปีดและตัวปิดสกอร์ของญี่ปุ่นอย่างแท้จริง
ตุรกี เมลิซาวากาส ยิงไปแล้ว เจ็ดสิบ คะแนน มาจากการโจมตี หกสิบสอง คะแนน บล็อก หก คะแนน และเสิร์ฟ สอง คะแนน เธอคือปืนใหญ่ของทีม ไฟแรงสม่ำเสมอ ตบทะลุบล็อกได้แม้จะถูกจับตามองและโดนโฟกัสเต็มๆ เนเธอร์แลนด์ นิก้า ดาวเดรอปทำไปแล้ว หกสิบเจ็ด คะแนน จากการโจมตี ห้าสิบสี่ คะแนน บล็อก สิบสอง คะแนน และเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน เธอไม่ใช่แค่ตัวตบ แต่ยังช่วยทีมด้วยบล็อกจำนวนมาก กลายเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้เนเธอร์แลนด์สมดุลทั้งรุกและรับสูง บราซิล กาบี้ทำไปแล้ว หกสิบห้า คะแนน มาจากการโจมตี ห้าสิบสาม คะแนน บล็อก เก้า คะแนน และเสิร์ฟอีก สาม คะแนน เธอคือนิยามของคำว่า all around queen ตัวจริง รับก็ได้ รุกก็ดี เสิร์ฟก็มีพิษ เป็นเหมือนเครื่องจักร transition ที่ทำให้เกมของบราซิลเดินไปได้ตลอดเวลา สหรัฐอเมริกา เอเวอรี่สกินเนอร์ เก็บไปแล้ว ห้าสิบหก คะแนน จากการโจมตี ห้าสิบ คะแนน บล็อก สี่ คะแนน และเสิร์ฟอีก สอง คะแนน เธออาจเป็นหัวหอกหลัก แต่สิ่งที่สะท้อนชัดคือสหรัฐ กระจายสกอร์ไปให้เพื่อนๆ อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นฟรานติ ห้าสิบ คะแนน อกโบกุก สี่สิบ คะแนน แมดดี้สกินเนอร์ สี่สิบ คะแนน และเรดเกต สามสิบห้า คะแนน แปลว่านี่ไม่ใช่ทีมแบบ One Women Show แต่คือทีมที่เล่นด้วยระบบชัดเจน ที่กระจายเกมรุกอย่างมีวินัย
เข้าสู่การประกบคู่ The แบกปะทะ The แบกรอบรองชนะเลิศ คู่ที่ หนึ่ง เนเธอร์แลนด์พบญี่ปุ่นวันที่ สาม กันยายนเวลา ห้าโมงเย็น เส้นทางที่ทั้งสองทีมก้าวมาถึงรอบนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียว เนเธอร์แลนด์จบอันดับหนึ่งของกลุ่ม A ก่อนจะสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการโค่นแชมป์โลกเก่าเซอร์เบีย ในศึกสุดดราม่า ห้า เซต ส่วนญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดา จบอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอช เอ เขี่ยเจ้าภาพอย่างทีมชาติไทยตกรอบไปแบบขาดลอย สาม เซตรวด The แบกปะทะ The แบก ดาวเดอรอปเก็บไป หกสิบเจ็ด คะแนน ปะทะอิชิคาวะเก็บไป เจ็ดสิบสาม คะแนน ดาวเดอรอปไม่ใช่แค่ตัวทำคะแนน แต่สิ่งที่สะท้อนชัดคือตัวเลขบล็อกถึง สิบสอง แต้ม นั่นคือกุญแจสำคัญที่บอกว่าเธอใช้สรีระและตำแหน่งการยืนบล็อกได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถอ่านทางบอลแล้วขึ้นปิดได้ทันเวลา ในขณะที่อิชิคาวะแสดงบทบาทชัดเจนในฐานะ finisher ของระบบสปีดบอลญี่ปุ่น เธอทำคะแนนจากการโจมตีไปถึง หกสิบห้า คะแนน มากกว่าการบล็อกและเสิร์ฟรวมกันหลายเท่า แปลว่าญี่ปุ่นขับเคลื่อนเกมด้วยสปีดและมุม มากกว่าการใช้กำลังตรงๆ มุมแท็กติกที่น่าจับตา นี่คือสมการที่ชัดเจน บล็อกสูงของเนเธอร์แลนด์ปะทะจังหวะเร็วของญี่ปุ่น ถ้าเนเธอร์แลนด์หยุดจังหวะตั้งต้นของญี่ปุ่นได้ เช่นกดดันบอลแรกให้ไม่แม่น เซตเตอร์เล่นยาก บล็อกสูงจะเข้ามาทำงานทันที แต่ถ้าบอลแรกของญี่ปุ่นนิ่ง อิชิคาวะจะได้ระยะขึ้นตบสมบูรณ์ แล้วลากเกมไปที่สปีดบอล side out สูงอย่างต่อเนื่อง สรุปภาพรวมแท็กติก ดาวเดอรอปคือหัวใจบล็อกสูงของเนเธอร์แลนด์ ส่วนอิชิคาวะคือเครื่องจักรสปีดบอลของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นดูมีความได้เปรียบเล็กน้อยด้วยเกมรุก speed attack ถ้าอิชิคาวะอ่านบล็อกได้ เกมจะไหลไปตามที่ญี่ปุ่นถนัด การคาดการณ์ผล ญี่ปุ่นมีโอกาสชนะเรา ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบห้า แต่ถ้าเนเธอร์แลนด์จับจังหวะเกมเร็วได้แม่น เกมนี้มีสิทธิ์ยืดไปถึง ห้า เซตแน่นอน
คู่ที่ สอง อิตาลีพบโปแลนด์ วันที่ สาม กันยายน เวลา สองทุ่มครึ่ง นี่คือบิ๊กแมตช์ของจริงระหว่างเบอร์หนึ่งของโลก อิตาลีปะทะกับเบอร์ สาม ของโลกอย่างโปแลนด์ อิตาลีมาในฐานะแชมป์โอลิมปิกและแชมป์ VNL ล่าสุด ผ่านเยอรมนีในรอบที่ผ่านมาแบบไม่เหนื่อยมากนัก ส่วนโปแลนด์ก็แกร่งไม่แพ้กัน จบเป็นหัวตารางของกลุ่ม G ก่อนจะเบียดเบลเยียมไปได้แบบสุดมันใน ห้า เซต The แบกปะทะ The แบก เปาลาเอโกนูเก็บไป เจ็ดสิบหก คะแนน ปะทะมักดาเลนาสตีซิยักเก็บไป เจ็ดสิบหก คะแนน แม้ตัวเลขคะแนนจะเท่ากัน แต่สไตล์ต่างกันชัดเจน เอโกนูไม่ได้มีแค่พลังโจมตี แต่ยังบวกเพิ่มจากบล็อกถึง สิบสอง คะแนน และเสิร์ฟอีก ห้า คะแนน สะท้อนว่าเธอไม่ใช่แค่ตัวทำแต้ม แต่คือผู้ที่ขยายขอบเขตรุกและรับให้กับทีมทั้งระบบ ขณะที่สตีซิยักยิ่งหนักไปที่การโจมตีถึง หกสิบสี่ คะแนน เสริมด้วยบล็อกอีก สิบสอง คะแนน แต่ไม่มีแต้มจากเซิร์ฟเลย บอกชัดว่าโปแลนด์ใช้สูตรบอลสูงและมุมกว้างเป็นอาวุธหลัก เน้นทุบทะลุบล็อกตรงๆ มากกว่าหลากหลาย จุดชี้ขาดของเกมนี้คือคุณภาพบอลแรก ถ้าอิตาลีผ่านบอลแรกได้แม่นยำ เอกุนูจะได้ขึ้นตีแบบตัวต่อตัว และนั่นแทบการันตีแต้มได้เลย แต่ถ้าฝั่งโปแลนด์คุมบอลแรกได้ สตีซิยักก็จะเข้าทำตามแท็กติกของโค้ชอย่างที่วางไว้ และเมื่อมีผู้เล่นเสริมอย่างชูเนียนสกาที่ทำไปแล้ว สี่สิบสอง คะแนน และลูกาซิกที่เก็บได้ถึง หกสิบห้า คะแนน ก็ช่วยแบ่งเบาภาระทำให้แนวรับของอิตาลีอ่านเกมได้ยากขึ้นไปอีก สรุปมุมแท็กติก นี่คือการดวลกันของ opposite ระดับโลก เอโกโนที่ครบเครื่องทั้งรุกและบล็อกปะทะกับสตีซิยักที่ยิงหนักสาย pure power เกมนี้บอลแรกจะเป็นตัวชี้ทาง
ถ้าอิตาลีผ่านบอลได้แม่น เอโกนูจะยิงทะลุแนวรับโปแลนด์ได้ต่อเนื่อง ความได้เปรียบจึงโน้มเอียงไปทางอิตาลี การคาดการณ์ผล อิตาลีมีโอกาสชนะมากกว่าที่ หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพราะระบบรุกที่สมดุลกว่าและขุมกำลังที่ลึกกว่าอย่างชัดเจน
คู่ที่ สาม บราซิล พบฝรั่งเศส วันที่ สี่ กันยายน เวลา ห้าโมงเย็น ย้อนกลับไปในรอบแรกทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้ว และเกมนั้นฝรั่งเศสออกนำไปก่อน สองต่อ ศูนย์ เซต แต่บราซิลไม่ยอมง่ายๆ พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ สาม ต่อ สอง นี่คือหลักฐานชัดเจนว่าบราซิลเป็นทีมที่ยืดหยุ่น และปรับตัวระหว่างเกมได้อย่างยอดเยี่ยม The แบกปะทะ The แบก กาบีเก็บไป หกสิบห้า คะแนน ปะทะฮาเลนาคาซูด หกสิบเก้า คะแนน และอีมานเอนดิยา แปดสิบ คะแนน กาบีคือคำนิยามของคำว่า all around queen ตัวจริง เธอไม่ได้แบกทีมแค่เรื่องแต้ม แต่ยังรวมถึงระบบรับและเกม transition ทั้งหมด เธอทำไปแล้ว ห้าสิบสาม คะแนนจากการโจมตี บวกกับบล็อก เก้า คะแนน และเสิร์ฟอีก สาม คะแนน เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของทั้งทีม ขณะที่ฝรั่งเศสมาพร้อมกับดูโอแบ็กที่หายาก คาซูทำไปถึง หกสิบเก้า คะแนน ส่วนเอนดิยาตามมาติดๆที่ แปดสิบ คะแนน ที่สำคัญ เอนดิยายังเสิร์ฟเอซได้ถึง สิบ ครั้ง และนั่นคืออาวุธที่เปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้ในพริบตา ในเชิงเกมแผน ฝรั่งเศสจะเดินหน้าไปกับ สอง ปืนหลักอย่างชัดเจน แต่ถ้าบราซิลบีบให้คาซูต้องขึ้นตบจากจังหวะนอกสเต็ป หรือบล็อกเส้นทางเสิร์ฟของเอนดิยาได้ เกมรุกของฝรั่งเศสจะเสียความคมทันที ตรงกันข้าม ถ้าเสิร์ฟของฝรั่งเศสยังคมกริบ กดใส่บอลแรกของบราซิลจนหลุด การเข้าทำของกาบีก็จะหายไปไม่น้อยเหมือนกัน สรุปมุมแท็กติก นี่คือการเจอกันของ All Around จากบราซิลปะทะกับดูโอแบกจากฝรั่งเศส ถ้าฝรั่งเศสรักษาความแม่นยำทั้งเสิร์ฟและบอลแรกได้ต่อเนื่อง คาซูดกับเอนดิยาจะคุมเกมทันที แต่ถ้าบอลแรกหลุด ความได้เปรียบจะกลับไปอยู่ที่บราซิล การคาดการณ์ผล บราซิลยังมีโอกาสมากกว่านิดเดียวที่ ห้าสิบสอง ต่อ สี่สิบแปด แต่เกมนี้มีสิทธิ์ยืดไปถึง ห้า เซตแบบลุ้นระทึก เพราะบราซิลอ่านเกมขาดและปรับแท็กติกหน้างานได้เก่ง
คู่ที่ สี่ สหรัฐอเมริกาพบตุรกีวันที่ สี่ กันยายน เวลา สองทุ่มครึ่ง ภาพรวมก่อนเกมสหรัฐอเมริกาจบด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ดี และผ่านแคนาดามาแบบ สาม ต่อ ศูนย์ เซตอย่างไม่ยากเย็น ส่วนฝั่งตุรกีคือทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ยังไม่เสียแม้แต่เสี้ยวเซตเดียว พวกเธอกวาดชัยแบบราบเรียบทั้งในรอบแรกและรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เดอะแบกปะทะเดอะแบก เอเวอรี่สกินเนอร์ ห้าสิบหก คะแนนปะทะเมลิซาวากัส เจ็ดสิบ คะแนน ฝั่งสหรัฐอเมริกาจุดเด่นชัดเจนคือระบบบอลกระจาย ตัวเลขบอกชัดสกินเนอร์ทำไป ห้าสิบหก คะแนน แฟรนตี สี่สิบ คะแนน โอโบกู สี่สิบ คะแนน มาดี้สกินเนอร์อีก สี่สิบ คะแนน และรัตเกะ สามสิบห้า คะแนน กระจายไปทั่วสนามทำให้คู่แข่งอ่านยากว่าใครคือเป้าหมายหลักที่ควรปิด ในขณะที่ตุรกีพลังโจมตีหลักตกอยู่ที่เมลิซาวากัสคนเดียวถึง เจ็ดสิบ คะแนน โดยเฉพาะจากการโจมตี หกสิบสอง คะแนนเต็มๆ เสริมด้วยเอดาแอเดม สามสิบ คะแนน และเซรากูเนช ยี่สิบหก คะแนนจากแดนกลาง นั่นหมายความว่าทางเลือกสำคัญของตุรกียังคงอยู่ที่ปืนใหญ่เดี่ยวคนนี้ ในเชิงแท็กติก วันนี้คือการเจอกันของระบบหลากหลายกับปืนใหญ่องค์เดียวที่อยู่ในฟอร์มสูงสุด ถ้าสหรัฐอเมริกาสามารถบีบไม่ให้วากัสได้บอลมากตามปกติ ตุรกีจะถูกบังคับให้พึ่งพาทางเลือกอื่น และนั่นอาจทำให้เครื่องจักรติดขัด แต่ถ้าวากัสยังได้บอลต่อเนื่องและเข้าทำได้อย่างมั่นใจ เกมอาจไหลไปเป็นของตุรกีตั้งแต่กลางเซต สรุปมุมแท็กติก เอเวอรี่สกินเนอร์และทีมสหรัฐอเมริกากับระบบบอลกระจาย ปะทะเมลิซาวากัส ปืนใหญ่ตัวเดียวของตุรกี จุดชี้ขาดอยู่ที่บอลแรกและการตัดเส้นทางบุก ถ้าสหรัฐอเมริกาสามารถจำกัดจำนวนลูกให้วากัสน้อยลง เกมจะเทไปทางฝั่งพวกเธอ แต่ถ้าวากัสยังได้ขึ้นยิงต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกาจะถูกลากไปจนถึงปลายเซตแน่นอน การคาดการณ์ผล เกมนี้ถือว่าสูสีสุดๆ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ใครควบคุมบอลแรกได้ดีและโฟกัสตัดเดอะแบกของคู่แข่งจะเป็นผู้คว้าชัยชนะไป วิเคราะห์เชิงลึก ดาวซัลโวสูงไม่ได้หมายความว่าทีมจะแกร่งเสมอไป ตัวเลขที่พุ่งสูงอาจบอกได้ว่าทีมนั้นพึ่งพาคนเดียวมากเกินไป ซึ่งเสี่ยงที่จะถูกคู่แข่งโฟกัสเกม และอ่านทางได้ชัดเจน โดยเฉพาะทีมอย่างฝรั่งเศสที่มีดูโอแบกอย่างคาซอสกับเอนดิไก เกมจะดูดุดันเมื่อไหลลื่น แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งถูกปิดตาย อีกฝ่ายก็ต้องยกระดับขึ้นมาพร้อมกันให้ได้ ไม่อย่างนั้นระบบทั้งทีมจะสะดุดทันที ดาวซัลโวตัวเลขต่ำกว่าอาจแปลว่า ทีมมีระบบ System Player ที่แข็งแรงกว่า ตัวอย่างชัดเจนคือสหรัฐอเมริกา หัวหอกไม่ได้ทำแต้มทิ้งห่างมาก แต่มีผู้เล่นหลายคนที่ช่วยกันยิงแต้มเลข สิบ หลัก นั้นสะท้อนว่าพวกเธอมีระบบ System Player แทนที่จะฝากชีวิตไว้กับ The แบกเพียงคนเดียว ความเสี่ยงจึงกระจายออก และสามารถแก้เกมได้ง่ายกว่า หากถูกปิดบังตำแหน่ง อ่านโครงสร้างแต้มเพื่อเห็นอาวุธของแต่ละทีม ตัวเลขอย่างเอโกนูที่มีบล็อกถึง สิบสอง คะแนน หรือดันเดรอปที่ก็เก็บบล็อกได้ สิบสอง คะแนน นี่คือแบกที่สามารถพาเกมรับขึ้นไปเป็นคะแนน ต่างจากแบกที่พึ่งโจมตีอย่างเดียว เช่น อิชิคาวะหรือวากาสที่ส่วนใหญ่แต้มมาจากการโจมตีตรงๆ โค้ชของคู่แข่งจึงต้องวางแผนแตกต่างกันไปตามลักษณะการเล่น เสิร์ฟคือเครื่องมือพลิกโมเมนตัม เอนดิไกทำเอซได้เป็นเลข สิบ หลัก นี่คือสัญญาณเตือนทุกทีม เพราะถ้ารับเสิร์ฟพลาดบอลแรกหลุด แมตช์อาจไหลไปทันที โดยเฉพาะกับทีมที่ต้องการบอลแรกนิ่งเป็นเงื่อนไขในการเล่นอย่างญี่ปุ่น ภาวะกดดันรอบน็อกเอาท์และความทนต่อการแบกเกม ทีมที่พึ่งพาผู้เล่นคนเดียวแบบ One Woman Show จะถูก scout ละเอียดจนแทบไม่เหลือพื้นที่เล่น หากเดอะแบกไม่สามารถพาทีมผ่านช่วงแต้มสูงอย่าง ยี่สิบ แต้มขึ้นไปได้ เกมจะเปราะทันที ในขณะที่ทีมที่เล่นเป็นระบบ มีทางเลือกมากกว่า มีทางหนีที่ไล่ และปรับตัวได้ดีกว่าเมื่อเจอแรงกดดัน
คืนนี้คุณอยู่ทีมไหน คุณเชียร์ The แบกที่พาทีมทะลุรอบด้วยไหล่ของเธอเพียงคนเดียว หรือ The System ที่ใช้พลังทีมเวิร์กเป็นตัวขับเคลื่อน ลองคอมเมนต์กันมาเลยว่า คุณคิดว่าใครจะผ่านเข้ารอบเซมิไฟแนลสี่ทีมสุดท้าย และถ้ามองไกลออกไป คุณเชื่อว่าชาติไหนจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อบทความนี้ไปให้เพื่อนสายวอลเลย์ของคุณ และกด subscribe ช่อง SpikeVibes Plus ไว้ เพราะเราจะพาคุณไปเจาะเกมแบบถึงใจทุกแมตช์ตลอดเส้นทางสู่การชูถ้วยแชมป์โลก หมายเหตุ สถิติผู้เล่น แต้มรวม แยกโจมตี บล็อก และเสิร์ฟ อ้างอิงจากหน้า Best Scorers ของ VolleyballWorld ณก่อนเริ่มรอบ แปด ทีมวันที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลาไทย ข้อมูลอาจเปลี่ยนหลังการแข่งขันดำเนินต่อ